เดินเข้าไปก็โอ้ฟันศอกแล้วเสียบเข่าครับแม่นิ่งไม่ได้ครับโอ้โดนศอกอีกทีครับร่วงไปแล้ว
เตี้ยกว่าเยอะมากครับ เอ้าโดนเข่าครับต่อยต่อยครับเตะขาขึ้นไปครับ ตั้งมาครับดูครับบูครับเอาครับหมัดขวาครับปีใหม่ครับ พยายามสับศอกต่อ เป็นตัวเล็กที่โอ้ยตอบโต้ตอบโต้ด้วยหมัดครับ
ครับนายอใช้ความใหญ่ เดินเข้าไปก็โอ้ฟันศอกแล้วเสียบเข่าครับแม่นิ่งไม่ได้ครับโอ้โดนศอกอีกทีครับร่วงไปแล้วครับ โอ้ปีใหม่ครับไปแล้วครับโอ้ต่อยหมัดอยู่ดีๆ
โอ้นี่ครับยังไงครับจบเลยครับจบยกแรกครับ
พอตั้งเกมได้เนี่ยโอ้โหชุดใหญ่เลย
ดูครับ จังหวะต่อยขวาครับตีเข่ามาครับ สับศอกซ้ายครับร่วงเลยครับ ต่อยอยู่ดีๆครับเจอสับซ้ายนี่แหละครับหล่นเลยครับ จบครับ เข่านี่จุกแล้วครับแต่เจอศอกซ้ายครับเต็มหน้าเลยครับ แล้วดูครับช็อตที่แกจะฟันแกกดแขนครับ ค้ำหน้าแล้วก็สับครับโอ้โห สวยงามครับ ดูครับเข่าซ้ายครับกดไว้ก่อนครับ แล้วก็ เข้าตำราเลยครับฟันครับโชกเข้าไปครับนี่ครับ โอ้ ม้วนลงไปครับเรียบร้อยครับจบยกแรกครับ
เท่านั้นนะครับสำหรับคู่ปิดท้ายของเราครับ นี่ครับมานิ่งๆแต่อาวุธเนี่ยโอ้โหครบเครื่องดีเหลือเกินครับชูมือเลยครับ ไปที่มุมแดงครับไนออลแม็กกีวีครับเป็นฝ่ายชนะน็อกปีใหม่มรัตนบัณฑิตไปครับเพียงยกที่